บทที่หนึ่ง ความคิดและอุปนิสัยตัวตน ความคิดและอุปนิสัยตัวตน จากคำกล่าวโบราณที่บอกว่า As a man thinketh in his heart so is he คือ มนุษย์จะเป็นไปดังความคิดที่เขามีอยู่ในหัวใจ คำกล่าวนี้ไม่เพียงแต่สรุปนิยามความเป็นมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบไว้ในประโยคเดียว แต่ยังควบคุมไปถึงข้อจำกัด สถานภาพ รวมไปถึงโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของเขาด้วย แปลตรงตัวตามคำกล่าวข้างบนเลยว่า มนุษย์จะเป็นดังสิ่งที่เขาคิด ตัวตนของมนุษย์นี่แหละ คือผลรวมอย่างสมบูรณ์แบบของความคิดทั้งหมดของเขา พืชพันธุ์ไม่อาจงอกเงยได้หากปราศจากเมล็ดพันธุ์ฉันใด การกระทำของมนุษย์ก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ หากปราศจากเมล็ดพันธุ์ของความคิดที่ซ่อนอยู่ฉันนั้น คำว่าการกระทำ การกระทำนี้รวมไปถึงการกระทำที่เกิดขึ้นเองโดยสัญชาตญาณ และการกระทำที่เกิดขึ้นในสภาวะขาดสติ อย่างไม่มีข้อยกเว้น การกระทำของมนุษย์เกิดจากการที่เมล็ดพันธุ์ของความคิดงอกเงยและเติบโต ส่วนความสุข หรือความทุกข์ที่เกิดจากการกระทำนั้น คือผลลัพธ์ที่ได้จากความคิดนั้น ดังนั้นไม่ว่าผลที่ได้รับจะหอมหวานหรือขมขื่น ล้วนเป็นผลลัพธ์จากการดูแลเมล็ดพันธุ์ของความคิดของคนคนนั้น ที่สะสมมาในช่วงระยะเวลาหนึ่ง มนุษย์เราก่อร่างสร้างสรรค์ตัวเอง ขึ้นจากความคิดที่ยึดมั่นเอาไว้ในดวงจิต สิ่งที่เราเป็นในความคิด จะเป็นตัวกำหนดการกระทำและการตัดสินใจของเรา ถ้าจิตของมนุษย์ผู้เต็มไปด้วย ความคิดมิจฉา อันชั่วร้าย ความทุกข์ยากจะบังเกิดแก่คนผู้นั้น และจะไม่ไปไหนราวกับวัว ที่ลากเกวียนตลอดไป แต่หากใครก็ตามที่สามารถทำจิตให้นิ่ง ยึดมั่นเอาไว้ซึ่งความคิดบริสุทธิ์ ความสุขจะบังเกิดแก่คนผู้นั้น และจะไม่ไปไหนราวกับเงาตามตัว กฎของความจริงข้อนี้เป็นเช่นนี้มาตลอดทุกยุคทุกสมัย และจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป การเติบโตของมนุษย์ถูกกำหนดเอาไว้ด้วยกฎของธรรมชาติ อันยิ่งใหญ่ มันไม่มีการ มันไม่มีทางลัด และไม่สามารถใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลใดๆ มาช่วยในการเติบโตนี้ได้ ภายใต้กฎของธรรมชาตินี้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกของความคิดที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า จะกลายเป็นจริงในโลกของวัตถุที่มองเห็นด้วยตาเปล่าได้ และจะเป็นจริงด้วยความแม่นยำชนิดที่ว่าไม่ผิดเพี้ยนเลยแม้แต่น้อย บารมีและความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่อย่างใด แต่เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ จากความพยายามอย่างต่อเนื่องในการคงไว้ ซึ่งความคิดที่ถูกต้อง คนที่ประสบความสำเร็จทุกคน ล้วนยึดมั่นในความคิดที่ถูกต้องอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน ในทำนองเดียวกัน คนที่ล้มเหลวและมีชีวิตตกต่ำ ก็ไม่ได้ตกอยู่ในสภาวะการร้ายๆ เพราะโชคร้ายหรือสวรรค์กลั่นแกล้งแต่อย่างใด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนเหล่านั้น ล้วนเป็นผลลัพธ์จากการยึดติดกับความคิดที่เต็มไปด้วยความโลภ ความหลง และความไม่รู้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน เพราะมนุษย์เป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลายล้างชีวิตของตนเอง ในคลังแสงของความคิดที่อยู่กลางดวงจิต มนุษย์สามารถเลือกสร้างอาวุธมหาปลัยขึ้นมาทำร้ายตัวเอง หรือเขาสามารถเลือกสร้างสรรค์เครื่องไม้เครื่องมือที่จะใช้สร้างคฤหาสน์ส่วนตัวที่เต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และความเข้มแข็ง ด้วยการยึดมั่นในความคิดที่ถูกต้อง และการใช้งานความคิดนั้นให้เป็น มนุษย์จะยกระดับตนเองขึ้น ไปอยู่ในคลื่นความถี่ที่ทุกอย่างที่เขาต้องการล้วนเป็นไปได้ ในทางกลับกัน หากเลือกยึดมั่นในความคิดที่เต็มไปด้วยความหลง ก็เปรียบได้ว่าเขาผู้นั้นได้ลดตัวลงไปอยู่ในคลื่นของความถี่ของสัตว์เดรัจฉาน ที่ทุกอย่างจะต้องดิ้นรน แย่งมาด้วยซึ่งความยากลำบาก ท่านสามารถเลือกได้ เพราะตรงกลางระหว่างความสุดโต่งของตัวอย่างด้านบนที่ได้กล่าวมาแล้วทั้งสองอย่าง คือตัวตนและคลื่นความถี่ ทุกรูปแบบของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ อยู่ที่ว่าท่านจะเลือกโอนเอียงไปทางด้านไหนมากกว่ากัน ย้ำอีกครั้ง ท่านเป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลายชีวิตของท่านเอง ในบรรดาความจริงระดับจิตวิญญาณอันงดงาม ที่ได้รับการค้นพบและนำกลับมาใช้งาน ถ่ายทอดและส่งต่ออีกครั้งในยุคสมัยนี้ ไม่มีความจริงข้อไหนน่ายินดีมีประโยชน์ และเต็มไปด้วยความหวังมากไปกว่าความจริงที่บอกว่า มนุษย์คือเจ้านายเหนือหัวของความคิด มนุษย์มีพลังที่จะหล่อหลอมตัวตนของตนเอง ได้ตามที่ใจต้องการ มนุษย์มีอำนาจในการสร้างสรรค์สภาพแวดล้อม ความเป็นอยู่ สถานภาพทางสังคม และกำหนดโชคชะตาของตัวเอง ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจ บารมี สติปัญญา ความรัก แถมยังเป็นเจ้าเหนือหัวของความคิดของตัวเอง มนุษย์ถือกุญแจไขประตูเข้า และประตูทางออกสำหรับทุกสถานการณ์ นอกจากนั้น ภายในตัวของมนุษย์ยังเต็มไปด้วยธาตุต้นกำเนิด ทั้งที่แปรสภาพได้ และสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้แบบไม่จำกัด ซึ่งมนุษย์สามารถใช้ธาตุนี้ในการสร้างชีวิตและให้เป็นไปตามแต่ใจของเขาต้องการ ความคิดเป็นบริวารที่ซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเจ้านายเหนือหัวเสมอ แม้แต่ตอนที่เจ้านายอ่อนแอ และอยู่ในสภาวะที่ท้อแท้สิ้นหวังที่สุด ความคิดจะยังคงรับใช้เขาอย่างไม่ท้อย่อท้อหรือแปรเปลี่ยนแม้แต่น้อย เพียงแต่ในสภาวะนี้มนุษย์ไม่ต่างอะไรจากเจ้านายที่โง่เขลา ที่บริหารความคิดของตัวเองไปในทิศทางของหายนะ แต่ด้วยพลังของธาตุต้นกำเนิด ทุกอย่างล้วนเป็นไปได้ เมื่อใดที่มนุษย์คนนั้นเริ่มที่จะได้สติ และทบทวนทุกอย่างที่เกิดขึ้น จากนั้นกลับไปค้นหา เข้าไปในโลกภายในของจิตอย่างไม่ลดละ เพื่อตามหากฎแห่งชีวิตที่สรรสร้างตัวเขาขึ้นมา เขาจะเริ่มเข้าสู่เส้นทางของนายผู้ปราดเปรื่อง ที่สามารถใช้พลังงานของตัวเองได้อย่างชาญฉลาด และชักนำความคิดของเขาไปสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยผลลัพธ์ที่เขาต้องการ เราเรียกเจ้านายประเภทนี้ว่า ผู้ตระหนักรู้ และมนุษย์สามารถอยู่ในสภาวะของการตระหนักรู้ได้ ด้วยการค้นหาเข้าไปภายในจิตของตนเอง เพื่อทำความเข้าใจกับกฎต่างๆ ว่าด้วยเรื่องของความคิด โดยที่คำว่าค้นหา ข้าพเจ้าหมายถึง ค้นหาผ่านการลองใช้งาน การวิเคราะห์ตนเองและประสบการณ์ จิตของมนุษย์นั้นใช้หลักการเดียวกันกับการทำเหมืองเพชร และเหมืองทองคำ นั่นคือยิ่งขุดเยอะ ยิ่งขุดลึก ยิ่งเจอเยอะ ยิ่งได้เยอะ จิตของมนุษย์รู้และมีคำตอบสำหรับทุกอย่าง ยิ่งมนุษย์ขุดลึกลงไปมากเท่าไหร่ ในเหมืองทองของปัญญาอันไร้ก้นบึ้งของจิต เขาจะพบว่า เขานั้นมีพลังในการสร้างสรรค์ชีวิตที่เขาต้องการ และเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตัวเองได้ ท่านสามารถพิสูจน์สิ่งที่ข้าพเจ้าพูดได้ ข้างต้นมาแล้วด้วยการสังเกต ควบคุม และปรับความคิดของตัวเอง จากนั้นลองติดตามผลดูว่าการเปลี่ยนแปลงความคิดนั้นมีผลอย่างไรต่อตัวท่าน ต่อคนรอบตัวของท่าน ต่อสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวของท่าน และต่อชีวิตของท่านโดยรวม ข้าพเจ้าอยากจะแนะนำให้ท่านฝึกฝนจิตให้นิ่ง และฝึกฝนการควบคุมความคิดของตัวเองทุกวัน ฝึกฝนเชื่อมโยงเหตุและผลเข้าด้วยกัน ผ่านการสังเกตเหตุการณ์ต่างๆ บวกกับการตกผลึกของปัญญาที่จะเกิดขึ้นเมื่อจิตของท่านนิ่ง ข้าพเจ้าจะบอกว่า ทุกอย่างมีความเชื่อมโยงกันหมด แม้แต่เรื่องเล็กๆที่ดูไม่สำคัญ หรือเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำๆอยู่เป็นประจำในชีวิตประจำวันของท่าน ท่านเพียงแค่ต้องเริ่มฝึกเชื่อมโยง ฝึกสังเกต เพราะมีเพียงวิธีนี้เท่านั้น ที่ท่านจะได้มาซึ่งปัญญาจากภายใน และอำนาจในการกำหนดโชคชะตา เพราะกฎการได้มาซึ่งอำนาจบารมี และปัญญาจากภายในมีอยู่ว่า เขาผู้ค้นหาจะพบเจอ และประตูสู่วิหารแห่งปัญญาจะถูกเปิดออก สำหรับผู้ที่ต้องการจริงๆ ด้วยการฝึกจิต ฝึกควบคุมความคิดอย่างอดทน และการตามหาอย่างไม่หยุดหย่อนเท่านั้น ที่มนุษย์สามารถก้าวข้ามผ่านประตูสู่มหาวิหารแห่งปัญญาได้